สวัสดีครับวันนี้เราก็แต่งตัวเป็นนักเรียนนะในเกม Saints Row นะครับ แต่งตัวสไตล์เด็กช่างนะครับ ถือปืนไล่ยิงชาวบ้านเขาไปวันๆหรือกูใส่สูทตังยังวะเนี่ยใส่แล้วดิ นี่คือเด็กช่างนะครับ จะไปทำเรื่องพิเรนพิเรน กันดูซะหน่อยนะ ไม่ไงพิเรนไหม ไอ้เชี่ย เนี่ยโคตรพิเรนเลยเนี่ย พิเรนเนี่ย เอ้ยไอ้เหี้ยผู้หญิงติดมาด้วย <laughs> จะต้องเป็นคลื่นชาวล็อกคลื่นชาวล็อก เจอแล้ว คลื่นชาวล็อกมาแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ย ขี่รถโคตรเหี้ยเลยกูโอ้ อะไรไอ้เหี้ยตำรวจตามมาแล้วใช่ไหมไปครับหนีตำรวจกันครับ เอ้ยโอ้โหทหารเลยครับตอนนี้เราเจอทหาร ชิบหายแล้วครับงานเข้า ฮึบโดด แล้วก็ บุ้งบุ้ง ทหารไม่ตายแล้วก็เล่นทหารแม่งเลย เฮ้ยทหารไม่กู เฮ้ยไม่ได้จะขึ้นรถ มันนี่ทหารเหรอ เราต้องใช้หมัดต่อยกับทหาร หมัดนี้หมัดนี้มานี่ มานี่ ผลักทิ้ง ปึ้งตายหาไป มึงเอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนใช่ไหม ดีทีสองทีเข้าไป เอ้ยเอาไว้ทิ้งถีบเข้าไป dropkick วันนี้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 ต่อยไม่โดนแล้วนี่หายหาย นี่นะ หายไหมนี่ดีดีทีแล้วโอ้โหทำไมกูเจอแต่ท่านี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวทำเป็นพวกก่อน ทำเป็นพวกก่อนทำเป็นพวกก่อน ทหารเป็นพวก ทหารเป็นพวก ยิงไม่ออกยิงไม่ออก ไม่โดน ไม่โดนทหารแล้วกูโดนยิงแล้วนะเฮ้ย มานี่เอาบึ้มแม่งเลยบึ้มแม่งเลย เฮ้ยหอกระดิ้วหอตำรวจเสร็จเลยมันก็บึ้มหอทิ้ง ถอยไปถอยไป ตะหวยหัวขัน ตะหวยหัวขันไม่เป็นพวกกูก็บึ้มไปซะโอ้ยเฮ้ยร้อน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  รถถังรถถังเอารถถังเป็นพวกก่อน เอารถถังเป็นพวกเรียบร้อยโดนไหมไม่โดนอีก บึ้มทิ้งเลยโอ้ย กูนี่ ไม่ไหวแล้วเข้ามาในกรมทหารตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ย นี่ไงเป็นพวกกูตา เอาละท่าเป็นพวกกูแล้ว ให้ท่าเป็นพวกโอ้โหเอาใครเลยวะ ใครยิง ดูท่าเป็นพวกเราแม่งโคตรฮาโคตรขี้เลยดูเอ้ยจะให้ดูท่าหน่อย ยิงกูทำไมวะ รถถัง รถถัง รถถังนะนี่นะกูขี่รถถังแล้ว ลงไว้ ลงไป ก็กดคิวกูก็ระเบิดเลย ตรงนี้กูได้รถถังแล้วมึงตาย รถถังแล้วมึงตายรถถังมึงตายรถถังมึงตาย รถถังมาจ่อนี้เลย มีอีกคันหลังอะคันหลังอะคันหลังเอาซะเอาซะเอาซะหน่อยออกมา เอาก็ติดไว้ติดปลาหมึกไว้ พอเราจะบึ้มทิ้งแล้วโอ้โหกระเด็น กระเด็นครับ แบบนี้เขาเรียกว่าหมอกระเด็น ออกเป็นพวกกูหน่อย ไม่เป็นพวกกระบึ้มเลย ปืนยิงปลาหมึกระเบิด โอ้ยเยี่ยมไปเลยครับโอ้ครับมา ตอนนี้เป็นพวกนี้ เนี่ยดูท่าครับดูท่ามัน <laughs> ไอ้คนนึงไอ้คนนึงเอาให้หมด เอาเป็นพวกให้หมด โอ้ยโหปืนอะไรเนี่ย ไอ้น้องอะไรเนี่ยโอ้โหอยู่ดีก็บึ้ม ไม่ไหวแล้วมั้งครับเนี่ยเราต้องรีบกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเอามาเป็นพวกให้หมด เอาเป็นพวกให้หมด ไอ้ใส่กระสุนเร็วๆดิ ไอ้ยิงยิงไปดิ ฮะ เบาแล้ว ไม่เป็นแล้ว กินแล้ว หายตั้งแต่เช้าแล้ว บึ้มไป โถป้ามาเสียเซลล์เลย เออ เรากลับบ้านดีกว่าวะ เราอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วขี่เข้ามาทำไมวะเนี่ย ขี่กลับบ้าน เราต้องกลับบ้าน
แล้วผ้าเพิ่มเก็บนะ
ผ้านะ
มาถึงนานยังเนี่ย
มันถึงเมื่อกี้ ขี่รถกลับบ้าน โอ้รถคงรถถังหนีหนี เฮ้ยเจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้ว เจอบ้านแล้วไปเข้าบ้านเดี๋ยวจะตายแล้ว เฮ้ยประตูอยู่ไหนประตูเข้าบ้านดิ เฮ้ยใครเปิดประตูทิ้งไว้วะไปยุ่งเข้าแล้วไอ้พวกในบ้านแน่เลย โอ้ยพวกคนนี้นี่มึง เอาไปไหนกันหมดวะ นี่กูฆ่าหมดแล้ว กูยิ่งฆ่าเก่งๆอยู่ด้วย อีนี่นี่อีกแล้วนะมึง ใครโทรมาวะรับดิ อีนี่นี่มึง ไม่ไหวนะมึงล่านเกินไปแล้วนะอีนี่นี่ อีนี่มึงล่านเกินไปแล้วนะมึงล่านเกินไปแล้ว หายไปจากโลกนี้ซะ เดี๋ยวมีภารกิจเข้ามา <coughs> เราจะต้องไปเอารถ ทำภารกิจก่อน พุ่งออกไปเลยฮู้ฮู้สู่ความว่างอันไกลโพ้น ขี่ประตูเข้าไป นี่คือวิธีของชาวล็อก
Look no further than Channel 6's Jane Valderrama.
โหรถ ยางแตกไอ้บ้าเอ้ย ใครทำรถยางแตกวะ ขี่ไป
The smell is horrible.
ล้อแทบหักแล้วเนี่ย
I just stepped on a spleen.
You know who's got the guts to ask the tough questions.